ร้าน Yuenan ที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์นะคะ อันนี้ปอเปี๊ยะทอดค่ะ ชิ้นใหญ่เลย อืม อร่อยเลย น้ำจิ้ม บะหมี่หมูย่าง เส้นหมี่หมูย่าง ตักเส้นหมี่มา หมูย่างชิ้นหนึ่ง หมูย่างดูฉ่ำมากเลย รสชาติหวาน กลมกล่อมกำลังดีเลยค่ะ ราดน้ำจิ้ม หมูนุ่มมาก รสชาติกลมกล่อมเลย อร่อยเลย ชอบ เต้าหู้ทอด เอาแบบไม่ราดน้ำจิ้มก่อน ร้อน ต้องจิ้มน้ำจิ้ม สำหรับเรา แต่ป๊าป๊าน่าจะชอบ เผือกทอดตอกไข่ หอมมาก มาร้อนๆเลย กลิ่นหอมเผือกมาเลย โห ต้องลวกปากแน่เลยจ้ะ มีไข่ด้วย เผือกทอดอันนี้อร่อยมาก นี่ อร่อยจริงๆ หอมเผือก จิ้มกับน้ำจิ้ม ฉ่ำๆ